แนะนำแอปแต่งรูปนะครับ โทน สอง สีหรือว่า Duotone นะครับ ใครชอบแนวๆนี้ครับ ลองเข้ามาเล่นแอปตัวนี้ครับ Duologue ครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ผมเห็นมีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเล่นให้ดูนะครับ พอเปิดมาครับ มีให้เลือกง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่เขาให้เราเล่นนะครับ เราก็แค่แตะเลือกสีครับ อ่า เห็นไหม มันจะมี Shadow and Highlight ครับ บนกับล่างครับ อ่า อยากจะผสมสีคู่ไหนก็จัดเลยครับ ง่ายๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปิด อ่า รูปมาเล่นให้ดูนะครับ บนซ้ายนะครับเป็นกล้องนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เอามาแต่งครับ ส่วนขวาบนนะครับ เป็นเลือกรูปนะครับ เดี๋ยวผมเลือกรูปดีกว่าครับ อ่ะ ผมเลือกรูปนี้มานะครับ เดี๋ยวจะผสมสี อ่ะ อย่างนี้ ฟ้า อ่ะ ด้านล่าง ด้านล่างก็เอาเป็นแบบแดงแบบนี้ก็สวยนะครับ ใครชอบคุมโทนอ่ะ ผมว่าเหมาะนะครับ นี่ครับ ดูสิครับ อ่า ชมพูแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างครับ ก็จะมีคำสั่งปรับแต่งนะครับ อ่า ล่างซ้ายก็จะเป็นรายละเอียดครับ ช่างมัน ตรงกลางครับ เป็นปรับแบบแมนนวลครับ อยากจะปรับเพิ่มตรงไหนก็ปรับได้เลยครับ เพื่อนๆ เจ๋งครับ แอปตัวนี้เจ๋งนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กดปิดก็ได้ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับ ขวานะครับ เห็นไหม ขวาล่างคือเซฟครับ ปุ๊บ เซฟ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆไปลองเล่นดูนะ แอปตัวนี้ผมว่าเจ๋งเลยครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยจ้ะ